สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเรียนเรียนญี่ปุ่นจากการ์ตูน อี พี ห้า ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเอามาให้ชมกันทั้งหมด สี่ เล่มค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มที่หนึ่งเลยนะคะ เล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือเรียนอักษรคันจิจากภาพนะคะ เล่มนี้ค่ะราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ การเรียนอักษรคันจิจากภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อมโยงขึ้น มีความจำที่ดีขึ้น เราก็จะจำอักษรคันจินั้นง่ายขึ้น เพราะอักษรคันจินี้นะคะ เขาก็เอามาจากชีวิตจริงชีวิตประจำวัน แล้วก็ให้กลายเป็นตัวอักษรเราก็จะจำง่ายขึ้นค่ะ ส่วนเล่มที่สองนะคะ ก็ลิงก์มาจากเล่มแรกเมื่อกี้เลย ก็คือหลังจากเราเรียนอักษรคันจิจากภาพแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดดูค่ะ หัดคัดนะคะตัวอักษรแล้วก็มานั่งทำแบบฝึกหัดจำความหมายนะคะ ดูซิว่าเราสามารถจำไปได้กี่ตัวกันค่ะ และเล่มที่สามนะคะ ก็สำหรับการฝึกอ่านค่ะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกอ่านให้เป็นการอ่านทุกๆวันนะคะสำหรับเด็กประถมค่ะ เล่มนี้นะคะจะตกที่ สองร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็จะเหมือนเกมนะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อยู่ที่เส้นชัยนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขสามสิบเจ็ดค่ะ พอเราอ่านไปได้หนึ่งบทหรือหนึ่งวัน เราก็เอาสติกเกอร์นะคะมาแปะไว้ค่ะว่าเราเนี่ยสามารถอ่านไปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม จนถึงสามสิบเจ็ด ก็เป็นเส้นชัยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเนื้อหาบทความง่ายๆนะคะ ให้สำหรับเด็กประถมในการฝึกอ่านทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะมีการตอบคำถามนะคะ ก็คือเหมือนกับจับใจความค่ะสรุปเรื่องแล้วก็มาตอบคำถามค่ะ และส่วนเล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่สี่ค่ะ เล่มนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เล่มนี้ก็กลับมาที่คันจินะคะ ก็จะเป็นการคัดอักษรคันจิค่ะ ก็จะมีความหมายการนำไปใช้แล้วก็ดับการขีดเส้นต่างๆนะคะ ก็ฝึกทักษะนะคะไปทุกๆวันค่ะ ไม่ว่าจะการเขียนการอ่านหรือว่าการคัดนะคะ ทำทุกๆวันเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เรียนภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ